มันมองไม่เห็นเลยว่าจะมีรูปลักษณ์
กินตอนอยู่นาเนี่ยมันอร่อยสุดแล้ว
ไปได้ยังไง ไม่มีลักษณะเคียงที่ใกล้เคียงกันทั้งสิ้น
เฮ้ย อร่อยเว้ย
ว่ามันเหมือนตรงไหน
อร่อยแจ๊ะ
ประโยคคือจุดหมายของ
ใบตองเขามาลองน้ำตานะครับ แต่ใบบัวเนี่ยเราจะมา
ในการกำหนดตัวบุคคล
ลองอาหารกันแล้วกัน
พิจารณา
ผมก็เลยว่าเฮ้ย ต้องปลาติดแน่นอน เนี่ย โอ้โหครับ ปลาช่อนนะครับ หลุด <laughs> โอ้ยเอาอันเล็กๆให้ก็ได้ ครับหลังเลิกงานนะครับ มาแล้วนะครับที่สวนพอดีมีน้องเข้ามาด้วย มาทำกิจกรรม ปิ้ง ตีนไก่แล้วกันปลาไม่ได้แดกนะครับ <laughs> ปลาไม่กินเบ็ด ตอนนี้ก็มาปักเบ็ดไว้อยู่นะครับ แต่ผมใช้ตับไก่ก่อนนะ ไปแล้วครับเร็วมาก นี่นะครับ ปักหมดแล้วนะครับ10ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ10 คัน ดึงนะครับ เห็นไหม ไม่รู้ปลาน้อยหรือปลาอะไรนะมันดึง เห็นไหมดึงแล้ว น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ เป็นปลาเล็กเนาะ แล้วก็มี เนี่ยนะ ผมว่าลงลึกเลยนะผมดูว่าปลาไหลจะมีเปล่า ปลาไหลมันเยอะปลาไหลมันเยอะก็ไม่แน่ใจครับลองดู แต่สระนี่ยังไงก็กินนะเป็นปลาเล็ก โอ้ อากาศดีนะครับตอนเย็น แต่ช่วงนี้ทางมันจะไม่ค่อยดีเรื่องของเรื่องทางมันเละนะครับเพราะว่า ฝนมันตกบ้างอะไรบ้างมันเลยทำให้ทางเนี่ยเราไปมาบ่อยเนาะมันก็เลยแบบ เละนะครับ เดี๋ยวจะขอเงียบสักแป๊บนะครับรอลุ้นเบ็ดกันเนาะ ว่ามันมีไหม เนี่ยน้องก็ย่างไก่อยู่นู่นนะครับย่างตีนไก่ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเขาก็จะมาร่วมกิจกรรมนะครับ อาจจะมีโดรนนะครับ น้องเขาไปช่วยถ่ายภาพแล้วมีโดรนลองถ่ายมุมสูงประกอบดูเนาะ เผื่อมันจะดูดีบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ ไป หาเหยื่ออีกนิดนึงนะครับ โอ้ น่ากินครับท่ามกลางความมืด
เช้าวันนี้อารมณ์ดีขึ้นหรือยังจ๊ะผู้กอง
บ่ ส่องไปซะคือมัน ที่มันเดือดปื๊ดปื๊ดเนี่ยผม
สำเนียงนั้นล้อ
ไหน
หาก่อน
ครับดีขึ้นมาก
นี่
เนี่ยโอ้โหมันเดือดปืดๆน้องบอกว่าถ่ายตรงนี้ให้ดูนะโอ้ย
ทีเดียว แต่กรุณาต้อง อย่าได้รักษาต้องเสียงของผมด้วยวิธีนี้บ่อยนัก
น่ากินครับน่ากิน
ผมไม่ชอบให้ใครมาดับเครื่องระหว่างรอนแรมอยู่ในป่าแม้จะมีคนที่ไว้วางใจได้เป็นหูเป็นตาแต่ก็ตาม
โอ้ โอเคเดี๋ยวรอกินนะครับหิวข้าวเหมือนกัน
ใส่ ลิงจะโอเวอร์โดสให้ผม
เดี๋ยวรอฝีมือน้องมันก่อน
ตื่นขึ้นมานั่งเนี่ยยังงงๆอยู่เลย
แล้วก็อยู่ใต้แสงเทียนนะครับ
อย่ามาทำไม่รู้ดีไปหน่อยเลยหมอจะให้เราที่พักของเราคงไม่สูญหายไปไหน
เนี่ยกินข้าวป่า
และก็จะไม่มีการหลงเพราะภูมิประเทศรอบด้านเปิดโล่งที่หมายแน่นอนสำหรับจะสังเกตก็มีอยู่แล้วจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่ แล้วก็มีการนัดหมายกันยังไงล่ะ
โอ้หอมครับหิว
รัศมีทั้งสี่ทิศที่เราจะแยกกันเดินดาหน้าค้นหาออกไปไม่กว้างไกลมากมายอะไรจะไปกับไปตามทางไป
นี่นะครับ เห็นหรือเปล่า ใบบัวใบบัว
เรียกพวกนั้นเข้ามาประชุมกันให้หมดแล้วก็ออกนโยบายให้รู้ล่วงหน้ากันเสียก่อน ท่านหัวหน้าคณะออกคำสั่งในทันทีนั้น
หมอน
12 คนร่วมตายเข้ามาประชุมพร้อมหน้าพรานใหญ่อธิบายให้ฝ่ายพรานพื้นเมืองทั้งหมดทราบว่าอะไรคือจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติงานในเช้าวันนี้
นี่ ใบตองเขามาลองน้ำตานะครับแต่ใบบัวเนี่ยเราจะมา
ส่วนหน้าที่ในการกำหนดตัวบุคคลเขาให้เชษฐาพิจารณา
ลองอาหารก็แล้วกัน
เอายังไงกันดี ท่านหัวหน้าคณะหันไปหารือสหายร่วมตายของเขา เอางี้ก็แล้วกัน
นะ
คิดยังไม่ออก ในที่สุด
ใบบัวลองตีนไก่นะครับ
ชายาก็พูดขึ้นภายหลังจากนิ่งไปนานโดยยังไม่มีใครปริปากคำใดทั้งสิ้น
มันหนักมันหนัก
ภูเขาลูกที่เรากำลังมองอยู่ในขณะนี้มันมองไม่เห็นเลยว่าจะมีรูปลักษณ์ลักษณะเหมือน
น่ากินครับ กินตอนอยู่นาเนี่ยมันอร่อยสุดแล้ว
พระศิวะไปได้ยังไงไม่มีลักษณะโน้มเอียงที่ใกล้เคียงกันทั้งสิ้นหรือใครเห็นว่ามันเหมือนตรงไหน
เฮ้ย อร่อยเว้ย อร่อยแท้ๆล้ำว่ะ
ประโยคหลังหันไปเปรยถามอีก
อร่อยครับอร่อย
ถ้าเธอจะหมายถึงเทวรูปของพระศิวะอย่างที่เราเคยเห็นภาพแกะสลักไว้ก็ไม่เหมือนแน่
ไม่ใช่อร่อยด้วยความหิวนะ อร่อยจริงๆหมักเกลือนะครับ
ฉันกำลังดูอยู่เหมือนกัน ว่าส่วนไหนที่จะอนุมานว่าเป็นเสียงเพื่อหาคนที่มีสันฐานรูปพระจันทร์เสี้ยวก็มองไม่เห็นเลย
รสดีนิดหน่อย ผงปรุงรสอ่ะ แล้วก็ย่างนะครับไม่ต้อง ให้มันไหม้
ดารินตอบ
แค่เดือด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 กรอบๆก็ยกขึ้นมากินนะครับอร่อยครับ
พร้อมกับพิจารณาอย่างถี่ถ้วนละเอียดละออที่สุด ทุกคนจมอยู่ใน
เมนูแนะนำ
ความคิดอีกครั้ง สายหมอกบางสายพัดผ่านยอดเขาลูกนั้นอยู่เป็นระลอก
โอ้อร่อยครับ ข้าวป่ามื้อนี้อร่อย
กระทบแสงตะวันมืด
ครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองตอนเช้านะครับ วันนี้ไม่เช้ามากนะสายนะครับตื่นสายเลย เพราะว่าที่ผมบอกว่ามันเป็นหวัด แต่ผมก็เป็นหวัดมาหลายวันแล้วเนาะ ตากฝนทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไร ก็เลยเมื่อวานกลับไปนะครับก็เลยจัดยาซะเลย นะครับจัดยาเสร็จปุ๊บทีนี้หลับยาวเลยตื่นสายเลยทีนี้ไม่เป็นไรเนาะวันหยุดนะครับ ก็เลยรีบมาดูเบ็ดมาดูนาฬิกาทีโอ้มันจะ7 โมงแล้ว ปลาไม่กินนะครับ วันนี้ ไม่รู้จะได้เป้าหมายตามที่คิดไว้หรือเปล่านะครับ อยากได้ทุกอย่างแหละครับ อยากได้ทั้งแบตอยากได้ทั้ง ทุนมาทำนั้นเพิ่มนี้เพิ่มนะแต่ ก็ค่อยไปแล้วกันครับ มันลงทุนทีเดียวไม่ได้เราไม่มีนะ จะทำให้จะหาเงินมาจากตัวนี้ก็คือบางอย่างมันก็ขายไม่ได้นะไม่โต ตอนนี้ทั้งสระขายได้ในเป็นหอยแค่หอยขมหอยเชอรี่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะมี ขายได้แค่ไหน นะ มาดูเบ็ดหน่อยนะครับ เบ็ด มันก็กินนะแต่มันเป็นปลาเล็กนะครับกินไปหมดแล้วนะ ก็ไม่ได้ปลานะครับ เดี๋ยวจะให้อาหารปลานะครับเช้านี้แล้วก็ คิดว่าจะต้องหาวัสดุมาทำกระชังเนาะ ตอนนี้ยังไม่ ได้คิดเรื่องกุ้งเรื่องอะไรนะครับ นี่ก็คือ กระเจี๊ยบเขียวนะครับโอ้โตเร็วนะ เนี่ยดูดิครับ โตเร็วดีเนาะ ใส่จะเจอขี้วัวไปนะ ทุกอันครับ ทุกหลุม นะครับ เนี่ย เจี๊ยบเขียว บางอันก็ หวานเยอะนะก็เลยหลาย ต้นเนี่ย ตอนนี้เอาฟางคลุมไว้นี่ก็รู้สึกว่า เขาจะได้ความชื้นที่ดีนะครับ ส่วนในแฮมเบอร์เกอร์ปลาผมเนี่ยหอยก็มากินนะสงสัยจะมาช่วยย่อยสลายนะครับ มันก็เป็นอาหารทางธรรมชาติเนาะเราสร้างอาหารทางธรรมชาติให้มันนะครับ ที่จริงผมว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็น เศษฟางก็ได้นะครับ เศษหญ้าแห้งก็ได้นะผมว่านะ ขี้วัวแล้วก็ รำข้าวนะครับ เนี่ยอย่างเศษหญ้าที่เราตัดนะครับ หญ้าพวกนี้มันสูงนะผมว่าเหมือนข้าวอ่ะมันเหมือนฟางอ่ะ ถ้าเอามา ทำเป็น เนี่ยนะฮะให้มันย่อยสลายนะ เป็นอาหารปลาก็น่าจะได้อีกอย่างหนึ่งก็เอามาคลุมนะครับ คลุมดินคลุม ห่มดินนะเนาะแล้วก็ อะไรต่างๆเงี้ยมันก็จะทำให้ พืชมันโตเร็วนะครับผมว่านะคือ การรดน้ำก็ใช้เวลาน้อยลง นะครับเพราะว่า ดินยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ แต่นี่ผักฝั่งนี้นะผมดูแล้วมันจะสวยสวยมากนะครับมันจะเป็นกระจุกกระจุกกระจุกจะสวยเพราะว่า ผมคิดว่าเขาได้แดดดีกว่าไอ้ฝั่งข้างท้ายกระท่อมนะครับ ข้างๆกระท่อมฝั่งนู้นน่ะ นั้นแดดเขา ไม่ค่อยเต็มที่เนาะ กระเจี๊ยบเขียวแล้วก็ยังมานี่กระจุกนึง เดี๋ยวว่างผมก็จะต้องทำ น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพิ่มนะครับ สรุปวันนี้ ไม่ได้ปลา นะครับ ลองหาทำอะไรไปวันนี้อยากจะทำกระชังกุ้งมากนะครับแต่ว่า ไม่พร้อมเรื่องวัสดุเลยแล้วก็ไม่พร้อมเรื่องกุ้งนะครับ เดี๋ยวให้อาหารปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทำกิจกรรมอะไรกันนะครับ นี่ครับ พอดีเดินมายกยอนะนี่เดินมายกยอไม่ได้ยกนานมากนะ แต่เดี๋ยวบอกก่อนยอเนี่ย พอยกแล้วมีกุ้งนะครับ แปลว่าสระเนี่ย มีกุ้งฝอยเยอะแล้วนะครับ ทีเนี้ยเมื่อเราทำ กระชังเลี้ยงกุ้งเสร็จนะครับ ผมว่าผม จะเริ่มหากุ้งฝอยที่นี่นะครับมาเลี้ยงนะครับ ในกระชังนะครับ คือบ่อนี้ผมเคยมาหาเมื่อหลายปีก่อนนะครับ หาตลอดนะแต่ไม่เคยมีกุ้งเพราะว่า เขาคงจะเป็นอาหารให้กับ อะไรนะ ปลาหมดเนาะ เมื่อก่อนมันจะรกหน่อย ก็เลยไม่ได้กุ้งมานะครับ แต่พอรอบนี้มีกุ้ง นะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมว่าปลามันก็คงกินหมดเดี๋ยวผมก็จะจับมาขยายพันธุ์ในกระชังบ้างเนาะ แต่พอดีว่าผมลืมไปผมมาปักเบ็ดตรงนี้เนี่ยผมเห็นมันดึงดึงดึงอยู่คืออะไรนะ เนี่ย ผมก็เลยว่าเฮ้ย ต้องปลาติดแน่นอน นะเนี่ย โอ้โหครับ ปลาช่อนนะครับ หลุดเลย นี่ โอ้โห เป็นแผลหน่อยเพราะมันพัดกับไม้หญ้านะครับ ไปไล่ขังไว้ก่อนครับ ยิ่งต้องการ อาหารเนาะแล้วก็ เราเอามา ขังไว้ก่อนนะครับนี่ ในกระชังนะครับ เนี่ยเมื่อเห็นกุ้งเห็นอะไรนะ มันก็ ทำให้หนึ่งคือเราไม่ต้องไปหากุ้งฝอยซื้อพันธุ์อะไรมานะครับ เดี๋ยวมาทำกระชังแล้วก็ ดักกุ้งฝอยที่นี่นะครับแล้วก็ เอามาเลี้ยง เนาะ เอามาเลี้ยงเพื่อและขยายพันธุ์เผื่อว่าอนาคตเนี่ย มันจะหายหมดนะครับ เราก็จะมีกุ้งฝอยกิน นะฮะ แบบนี้ นี่ ได้อาหารนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ก็ตัก นะครับ จอก เขาโตเร็วมากนะครับ ดูปลาทับทิมผมสวยๆผมเอาไอ้จอกออกนะครับตักจอกออกแล้วก็ มันขยายเร็วเนาะ แป๊บนึงล้างมือ จอกขยายพันธุ์เร็วมากแล้วก็ เพราะว่ามันไม่มีศัตรูอะไรที่ว่าจะมาทำอะไรมันนะเนาะ มันก็เลยทำให้โตไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีศัตรูมันคือหอยนะครับพวกหอยพวกอะไรเงี้ย ปลาก็กินไม่ค่อยหมดนะครับ ก็เลยเอาออก ให้มันมีที่ใส่อาหารโรยลำเพราะเอาลำใส่ปุ๊บมันก็จะติดกับใบมันนะ ทีนี้พอใบมันนะโดน ลำเนี่ย ครอบปุ๊บเนี่ยแสงที่มัน จะกระทบไปเพื่อให้มันโตมันก็ไม่โตมันก็จะเน่า ก็เลยต้องทำที่ว่างเพื่อให้อาหารปลาไม่ให้ลำมันโดนนะ จอกมันจะ โตกว่านี้ใบใหญ่กว่านี้นะ เนี่ยตักออกไปปุ๊บก็จะเป็นอาหารหอยต่อนะครับ เนี่ยผมก็ให้ รำแล้วก็หัวอาหารปลาดุกเพราะตรงนี้เป็นบ่อปลาดุกนะ หอยโขงใต้ผมลูกใหญ่แล้วนะลูกใหญ่เยอะๆเลยครับตรงนี้มีตายบ้างพอนอกน้ำแล้วก็ มีโตนะครับโตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขาได้อยู่กับธรรมชาติแน่นอนนะครับ ตักขึ้นมาเนี่ยหอย ตักขึ้นมาเมื่อกี้ใช้กระชังนั่นนะตะข่ายเนาะ เขาเรียกว่าสวิงนะครับตักขึ้นมานะครับ ก็จะเจอลูกหอย กับหอยโข่งเยอะ มาคัดดูอ๋อเป็นหอยโข่งใต้เยอะมากนะครับหอยเชอรี่ก็กำจัดออก มี2ลูกนะฮะ3ลูกเองนะครับ ปลาตัวนี้คือปลาผมให้ทั่วเลยนะ ให้ทั้ง ในกระชังแล้วก็นอกกระชังด้วยเอารำด้วยเขา นี่เห็นไหม ปลาจะออกไปกินเยอะ <coughs> นี่เป็นปลากระดีโอ้โห ปลากระดีเป็นฝูงเลยตัวใหญ่นะปลากระดี แล้วก็มีปลา <coughs> ที่ว่าพอ เราเอารำรวยนะครับแล้วก็มานิ่งๆสังเกตเนี่ยมันไม่ได้มี ปลานิลปลากระดีนะครับที่ขึ้นมากินอย่างเดียวแต่สิ่งที่เห็น เยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ปลากระดีเยอะนะแล้วก็ลูกปลานิลเพียบเลย <coughs> โอ้ยหาย เป็นหวัดไปหายดีเลย ก็คือปลาสลิด ปลาสลิดตัวใหญ่นะครับใหญ่มาก ก็ฝ่ามือเลยนะมันกี่ปีก็ไม่รู้แล้วนะครับ ยังมีเยอะนะครับเต็มเลย ตอนนี้คือปลาสลิด มันก็ยังแบบ เขามาเป็นกลุ่มเหมือนคล้ายๆกับไอ้ ปลา อะไรนะไม่แกะโอ้ยปลานั่นๆ นี่มีปลาช่อนปลานิลนะครับ ปลากระดีจะตัวใหญ่ ใหญ่มากนะครับจนบางครั้งเราจนมองว่าเฮ้ยมันเป็นปลาเหมือนปลาสลิดเนาะ แต่พอเรามองจริงๆอ่ะปลาสลิดเขาจะอยู่เป็นฝูงตัวใหญ่ๆฝูงหนึ่งขึ้นมากินรำแล้วก็ ลงไป แต่ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นปลา สลิด ปนกับปลา เดี๋ยวนะ เยอะมากนะพอเราให้อาหาร มันปนกันนะปลามันจะขึ้นมากินรำด้วยกัน มีทั้งลูกตัวเล็กๆของปลานิลนะครับแล้วก็ มีปลาสลิดตัวไซส์2 นิ้วจนถึง 3-4 นิ้วเลยนะปลา กระดีนะครับปลากระดีปลากระดี ส่วนปลาสลิดไม่เคยเห็นขึ้นเป็นฝูงแต่เขาจะแอบแอบกิน แต่ตัวใหญ่ครับ ผมก็เพิ่งมาสังเกตตอนที่แดดมันออกเนาะเนี่ย ตกใจง่าย แต่เขาก็ขึ้นมานะเขาก็จะคุ้นกับผม ปลาสลิดเนี่ยผมแค่ตอนแรก ก็คือทอดแหได้ก็นึกว่ามันมีไม่เยอะนะครับแต่พอเราเอารำโรยให้เขาอะ มันไม่ได้มีหญ้าอะไรให้เขากินเนาะเขาต้องมาขึ้นมากินรำ แปลว่ามันเยอะนะฮะเนี่ยมาสังเกต อันนี้ก็เป็นลูก ปลานิลมั้งเนี่ยเต็มไปหมดนะแล้วก็ เขากินด้วยกันนั่นแหละนะปลาซิว ตอนที่เห็นเนี่ยนะตอนนี้ แล้วก็ไอ้ตรงบัวซ่อนๆนี่เป็นปลานิลตัวใหญ่แล้วก็มีพวกไอ้ ปลาช่อนนะที่ขึ้นคอยมา จอกกินไอ้ลูกปลาเล็กๆนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มรู้จักกินรำ นะ ปลาซิวเยอะมากครับ ถ้าผมให้ดูอย่างนี้นะ แต่ถ้ากล้องมันชัดๆนะครับ จะเห็น เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันเห็นอะไรนะ แต่กล้องมันไม่ชัดไงสะท้อนแสงมันเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ มันก็เลยทำให้ดูว่ามันเป็นแค่ น้ำกระเพื่อมตอนมันกินเนาะแต่ที่จริงอ่ะ ปลาที่ผม สร้างให้เขาอยู่ตรงนี้นะฮะมี หลากหลายชนิดมากเลยนะฮะ ปลาซิวปลานิลปลากระดี ตัวใหญ่ๆนะครับปลาสลิดนะปลานิลนี่มีเล็กไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยนะไซส์เล็กจนใหญ่เลย แล้วที่ในกระชังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า เขาได้กินอาหารเต็มที่กว่าแต่ข้างนอกผมก็ให้กินละให้กินทุกวันนะครับ รำนี่รวยให้เลยนะฮะ จะได้ให้เขาโตไปพร้อมๆกันนะครับ แต่จะให้ เขากินกับธรรมชาติของเขาด้วยเมื่อเขาโตไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะได้ ให้เขากินตามธรรมชาติเราก็จะประหยัดเรื่องอาหารไปนะแล้วก็เราก็สร้างแฮมเบอร์เกอร์หรือสร้างไอ้ แซนด์วิชไอ้พวก อาหารธรรมชาติให้เขานะครับทุกมุมสระ อันนี้คือจะช่วยประหยัดได้เยอะนะครับ แล้วก็ ถ้าระบบโซลาร์เซลล์ของผม มันเสร็จนะมันพร้อมนะกลางคืนผมอาจจะเอา ไฟล่อแมลงมาไว้ตรงนี้ดักแมลงไว้ตรงนี้นะครับเพื่อว่าให้เป็นอาหารของปลาในตอนกลางคืนด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นทุ่งนาแมงมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอหลายๆอย่างนะ แต่บางอย่างเนี่ยเราจะทำทีเดียวมันก็ไม่ได้นะครับมันต้องใช้เงินนะครับใช้ทุนเราก็ไม่มีนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้จอก ไปทุกที่นะครับ เดี๋ยวมันจะไปเข้าทางมุมแล้วก็ จะถูกย่อยสายรอบหนึ่งโดยหอยเชอรี่นะครับ แล้วก็มี หอยขม เขาก็มาเกาะตามนะ ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นวัฏจักรของมันละ ตอนนี้ยังขาดกุ้งฝอยขาดอะไรเงี้ยแต่ ปลาตะเพียนเนี่ยผมก็ยังอยากได้เหมือนเดิมนะครับ ปลาตะเพียน ก็ถามอยู่ แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีที่เรา ก็เอาเลี้ยงปลาพวกนี้ไปเฉพาะตรงนี้ลูกปลาดินลูกปลาตัวใหญ่ๆนะฮะเต็มไปหมดละ มองเห็นแล้วเขาก็ไม่ค่อยกลัวเราละนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะให้ดูชัดไหมเดี๋ยวดูก่อน โอ้ย ตกใจ <coughs> โอเคครับเดี๋ยว คงจะต้องกลับ ไปที่บ้านนะครับ ไป ทำอะไรทางบ้านก่อนเนาะ มันหยุดอย่างนี้ ทั้งซักผ้าทั้งหลายอย่างเนาะ เดี๋ยว รีบไปทำกิจกรรมของผมส่วนตัวที่บ้านเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ จะคิดว่าเราจะต้องทำอะไรกับกระชัง ตอนนี้มีแค่ท่อที่เตรียมไว้ นะครับ กระชังวันนี้มาแล้วผมวัดนะครับ วัดขนาดได้อยู่ที่ 80 เซนคูณเมตร 80นะครับ ตอนนี้คือได้เศษท่อแค่2ท่อนนะครับ นี่ก็คือท่อละ2เมตร แต่มันยังขาดท่ออีกอย่างเงี้ย พูดไปก็เหลืออีกประมาณ ถ้าเป็นท่อใหม่ก็อีก2เส้นนะครับท่อ4เมตรอ่ะ อันนี้ก็จะได้ บน ด้านบนด้านล่างนะครับ ก็คือเราทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ กรอบนะครับ ส่วนด้านข้างใน80 เซนเนี่ย มันก็ต้องใช้หัวกับท้ายแล้วก็ขั้นกลาง ออกแบบไว้คือแค่ ให้มันลงมันจะอยู่แถวใกล้ๆกับดินนะครับ ผมจะไว้ข้างๆใกล้ๆกับดินใกล้ๆกับที่เรา ดูง่ายอะไรง่ายนะครับ ก็คือคงจะเป็นบริเวณนี้ นะครับ คงจะเป็นบริเวณนี้แต่ว่าขอให้ใกล้กับฝั่งที่มันมีดินด้วยแล้วก็ มีส่วนที่มันลึกด้วยนะครับ ก็ให้มันลาดอย่างนี้ก็ให้มันวางบนดินด้วยก็ลาดลงไปเลย นะครับเพราะกุ้งเขาต้องการดินแล้วที่เหลือผักตบชวา มีแล้วเดี๋ยวไปขอเขาอยู่ข้างๆไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องหาวัสดุที่มาทำกระชังก่อนจะทำยังไงก็ได้คือวัสดุที่เราจะต้องไม่ต้องลงทุน นะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าบ้านก่อน แล้ว มาดูว่ากิจกรรมวันนี้ผมจะทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ กระชังอะไรเงี้ยกุ้งอะไรเงี้ยครับผมต้องหาวัสดุเนาะที่ว่าเราไม่ต้องได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวจะดู ของเก่าๆนะครับของบ้านข้างๆเนี่ย ไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ ผมปักหลักเอาดีกว่า อันดับหนึ่งง่ายครับสองก็คือ มันไม่จำเป็นต้องลอยน้ำเพราะอยู่ข้างฝั่งทำเผื่อสูงไว้ กว่าขอบระดับน้ำเวลาท่วมนะครับน้ำไม่เคยท่วมถึงเกินขอบของเขาเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นกระชังที่เล็กนะครับสามก็คือ ไอ้พวกข้อต่อข้ออะไรต่างๆมันต้องใช้ถ้าเป็นท่อ PVC นะผมลองยิงแล้วก็ลองยึดดูแล้วมันไม่มั่นคงแข็งแรง สู้จะปักหลักแบบนี้ แข็งแรงกว่าแล้วก็ ใช้ขวดแก้วนะครับในการ ใส่น้ำและถ่วงข้างล่าง นะครับ แค่นี้ผมว่าเพียงพอแล้ว อีกอย่าง นะครับ มันด้วยความขนาดเล็กของมันเนี่ยเวลาเรา มันใกล้ฝั่ง เราสามารถ บริหารตรงนี้ได้นะครับ เราเลี้ยงขนาดนี้ก่อนนะ ที่จริงขนาดนี้ผมคิดว่า กุ้งเขาก็จะน่าจะลงได้เป็นกิโลเหมือนกันนะแต่ผม จะหาในสระนะครับมาปล่อย เดี๋ยวจะไปดูในรอบก่อนว่ามีไหม แล้วก็ด้านล่างของมันติดดินหมดเลยเนี่ยคือที่กุ้งเขาชอบก็คือเขาชอบอยู่กับดินกับโคลน ผมก็กดกดกดให้ไปถึงโคลนถึงดินนะครับ โอเคส่วนกุ้งเนี่ยเดี๋ยวค่อยเริ่มหาว่า จะใช้กระบอกดักหรืออะไรเพราะตอนนี้ผมคิดว่ากุ้งที่มันอยู่ในเนี้ยมันมีเยอะอยู่แล้ว เราต้องเอามาขัง เลี้ยงเพื่อ ให้มันขยายพันธุ์ให้เยอะแล้วก็ตอนนี้เราต้องแข่งกับ ศัตรูของเขาคือปลาที่ต้องกินนะครับเพราะกุ้งพวกนี้เขามากับน้ำ ตอนที่ท่วมเนาะ เราก็จะเอามา เลี้ยงที่นี่ด้วย เดี๋ยวผมจะไปยกรอบก่อนนะครับว่ามีกุ้งไหมถ้ามีกุ้งผมจะไปก่อนส่วน ผักตบชวานะ เดี๋ยวผมจะเอารถขับเลยไปเลยนะครับเดี๋ยวรถกลับไปบ้านแล้วก็รถกระบะกลับไปบ้านแล้วก็ เอาผักตบชวาเนี่ยมาปล่อยอีกทีนึงเพราะว่า โหรถผมเกือบติดเลยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าออกไปได้หรือเปล่าตอนนี้ก็คือติดอยู่นะครับ ตอนนี้แดดล้อมแห้งนะ โอเคครับเดี๋ยวผมลองหากุ้งแถวนี้ก่อน โดยการยกรอบนะครับ แป๊บนึง นะครับตอนนี้กุ้งก็ ในรอบมี3ตัวเองนะครับปล่อยไว้ละ ได้ในยออีก4ตัว เดี๋ยวต้องหาวิธีดักนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าจะดักยังไง คงจะใช้วิธีดั้งเดิมนะครับ ตรงนั้นน่าจะ ขอกลับไปบ้านอีกรอบนึงนะครับแต่ตอนนี้นั่งพักก่อนตกปลาไปด้วย ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับเนี่ย กำลังหาลุ้นอยู่ว่าอาหารวันนี้จะเป็นอะไร ก็อยากจะกินข้าวป่านะครับ ก็ลองเลยมานั่ง ตกปลาสักแป๊บหนึ่งถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะกลับเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวไปเอามอเตอร์ไซค์มาตอนนี้ กังวลเรื่องรถนะว่าจะออกได้เปล่าจะติดเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ต่อไปนะครับอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้ก็ ขอ นั่งพักหายเหนื่อยก่อนเนาะ หลายอย่างวันหยุด มันก็มีอะไรที่ค้างคาที่อยากจะต้องทำกันเนาะมีเยอะแยะ ลมเย็นครับ ตอนนี้กางเกงก็เปียกอยู่เอาตากแดดไว้นะฮะ รอเกงแห้งก็ค่อยนั่งรถนะครับ